สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โจทย์ข้อเจ็ดนะครับ บอกว่าทรงกระบอกตรงมีความยาวรอบฐาน แปดสิบแปด เซนติเมตร สูง สิบ เซนติเมตร ถามว่ามีปริมาตรเท่าใดนะครับ เมื่อกำหนดค่าพายให้ประมาณด้วย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ทีนี้อันนี้คือหน้าตารูปทรงกระบอกตรงนะครับ ทีนี้เราอยากจะสาเราอยากจะทราบปริมาตรนะครับ เราอยากทราบปริมาตร ก็คือเรามีอยู่สองข้อมูลที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือรัศมีของฐานแล้วก็ส่วนสูงนะครับแต่ในที่นี้โจทย์ไม่ได้กำหนดรัศมีของฐานมาให้นะครับ แต่กำหนดส่วนสูงมาให้ว่าเท่ากับ สิบ เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ข้อมูลอีกข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ว่าความยาวรอบฐานเท่ากับ แปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้หาค่ารัศมีหรือค่า r นะครับ ทีนี้จากความยาวรอบฐานเท่ากับนะครับ แปดสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งเราทราบว่าฐานนะครับเป็นรูปวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นรอบวงนะครับ ก็มีสูตรว่า สอง พาย r นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าค่า r ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ แปดสิบแปด หารด้วย สอง พายนะครับ หรือก็คือ สี่สิบสี่ ส่วนพาย แต่ในที่นี้ค่าพายก็คือประมาณด้วย ยี่สิบสอง นะครับ ส่วน เจ็ด ก็คือ สี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบสอง แล้วคูณด้วย เจ็ด ซึ่งก็จะเท่ากับ สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ารัศมีนะครับ ของรูปทรงกระบอกตรงอันนี้มีรัศมีเท่ากับ สิบสี่ นะครับ หน่วยก็คือเซนติเมตรถัดมาเราอยากหาปริมาตรนะครับ ปริมาตร สูตรปริมาตรของทรงกระบอกตรงก็คือ พาย r กำลังสองคูณอยู่กับ h นะครับ ซึ่งพายก็คือ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r ก็คือเราเพิ่งจะหาได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ สิบสี่ ยกกำลังสอง คูณกับส่วนสูงก็คือ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณค่าตรงนี้ออกมานะครับ ได้คำตอบออกมาเท่ากับ หกพัน นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หน่วยก็คือลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สองครับ